สวัสดีครับผม เดินทางครับ ช่วงนี้ฝนตกครับผม ไม่ไหวครับฝนตกหนักเหลือเกินครับ พักรถพักคนแป๊บนะครับผม เจอบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆครับ สวยงามมากครับ เนี่ยครับคู่ใจครับผมไปไหนไปกันครับ โอ้โหเห็นไหมครับหมอกขึ้นเลยนะครับ ภูเขาฝั่งโน้นนะครับ ตกทั้งวันทั้งคืนครับผมยังไม่หยุดนะครับ อาจำเป็นต้องเดินทางนะครับ วันนี้เลยเลือกเอามอไซค์นะครับผม เดินทางคนเดียวครับ เหนื่อยนักก็จอดพักก่อนนะครับผม จอดปุ๊บหยิบโทรศัพท์ปั๊บนะครับ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆครับเห็นบรรยากาศดีนะครับ หมอกขึ้นเลยครับ เห็นไหมครับ ยังตกอยู่นะครับไม่ยอมหยุดนะครับผม พักรถพักคนแป๊บเดียวนะครับผมรอให้ฝนเบาๆก่อนนะครับ ไม่ไหวครับอันตรายครับผม อือหือสวยงามมากครับ เป็นเพื่อนร่วมทางกันหน่อยนะครับผม เริ่มหนาวหนาวแล้วครับ เปียกปอนกันหมดเลยนะครับผม สู้ๆครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม เอ่อมือไม้อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับภาพออกมาแล้วครับผม มีอาการหนาวๆครับ อากาศเริ่มเย็นนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับ ท้องฟ้าเป็นน้ำเลยนะครับผม ชมบรรยากาศด้วยกันครับ เขียวชะอุ่มนะครับผมไปทั่วหมดเลยนะครับ ไปครับ เดินทางกันต่อนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ